สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูหมอกเอออะไรนะฝุ่น ฝุ่นนะคะ อันนี้มันไม่ใช่หมอกเด้อค่ะนี่มองไม่เห็นถนนเลยนะคะนี่ เขาเรียกอะไรนะฝุ่น อะไร
pm สองจุดห้า
ฮะ
ฝุ่น pm
ฝุ่น pm นะคะ ดูสิคะปทุมธานีนะคะนี่ มองไม่เห็นอะไรเลย ดูสิคะ อืม ขับรถก็ต้องระมัดระวังเด้อค่ะ รถมองไม่เห็นเด้อค่ะ มองระยะ ใกล้ไม่เห็นนะคะ ต้องเออมองระยะไกลไม่เห็นต้องใกล้จริง ๆอ่ะถึงจะมองเห็นนะคะ ดูสิคะ บรรยากาศตอนเช้าๆนี่ โอ้ย เด็กๆไปโรงเรียนก็อันตรายเด้อค่ะ รถใหญ่เผื่อมองไม่เห็นเนาะระยะ ไกล ถ้าระยะใกล้ไม่เป็นไรนะคะนี่ดูสิคะ บรรยากาศว่าจะไปดักกุ้งนะคะ วันนี้ แต่ดูบรรยากาศสิคะ กุ้งก็เตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเอารองเท้าก่อนนะ ไปกันเลยค่ะ ไปดักกุ้งกัน ไปค่ะโอ้ยหมอกใต้ฝุ่นดูสิคะ ไม่ใช่หมอกฝุ่น เนี่ย ดูสิคะไม่ใช่หมอกเด้อค่ะ เนี่ย ที่ขาวออก เพราะว่าจะ อือหือมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยนะคะนี่ โอ้ยบ้านก็มองไม่เห็นค่ะ ดู เปิด หนักขนาดเลยวันนี้ ใครที่ไอเป็นภูมิแพ้ก็ออกมาข้างนอกไม่ได้นะคะถ้าใครเป็นภูมิแพ้ เพราะว่านี่ก็หายใจไม่สะดวกเหมือนกัน มันไม่ใช่ ไอหมอก แต่มันเป็นฝุ่น ข่าวออกเมื่อเมื่อวาน วันนี้ก็เจอเลยค่ะตื่นเช้ามา ดูแม่น้ำเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูคลองนะทุกคน ดู คลองเนี่ยเห็นไหม เป็นน้ำด้วยเนี่ย ดู คลอง ดูหน้าคลอง ตรงที่เราดักกุ้งเนี่ย มา ฝุ่นละอองเราก็ไม่กลัว กลัวอดตาย เอ้านี่ โยนลงไปเลยค่ะ ดูสิ <laughs> แม่น้ำมองไม่คลองมองไม่เห็นอะไรเลยมีแต่ฝุ่น ดู ดูดูสะพานมองเห็นลิบลีลิบลี ไปกัน เอ๋ย มาทุกคนเอ๋ย บรรยากาศ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะ โยนลงไปโอ้ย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 ติด นี่โยนลงไป เดี๋ยวตอนเย็นเย็นแล้วก็ค่อยมาดูเนาะนี่ โอ้ให้ดูบรรยากาศเด้อทุกคน โอ้บ้านก็มองไม่เห็นเนาะ หนักมากเลยค่ะวันนี้หนักมาก ใครแพ้ ไอ้นะ ใครเป็นภูมิแพ้ห้ามออกมาข้างนอกเด้อค่ะ บรรยากาศ แบบนี้ โยนกุ้งไว้ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาลุ้นด้วยกันนะคะ ให้ดูบรรยากาศฝุ่นก่อน โอ้ย ไปกัน ดู รถ รถมาก็ยังมองไม่เห็นเด้อค่ะทุกคน นะ ยังมองไม่เห็นรถเลย อันตรายนะแบบเนี้ย เราจะไม่ไปไกลเนาะเราจะอยู่ข้างหน้าบ้านนั่นแหละ มองไม่ค่อยเห็นงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวตอนเย็นเรามาอัปเดตให้ดูใหม่ค่ะวันนี้ดูบรรยากาศ อะไรนะฝุ่นละอองบ่ นี่ นี่ค่ะโอ้ย จุดลูกหูลูกตามองไม่เห็นเนาะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ